อัสสลามุอะลัยกุมครับสวัสดี วันอาทิตย์นะครับที่ยี่สิบสาม นะครับตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา เอ่อห้าสิบนาทีครับนี่หน้าวางตัวนี้สวยไหม นี่ใครจะเอาตัวนี้ทักมานะ ขอราคาหน่อยละกันตัวนี้เป๊ะมากเลยไม่มีการตัดทดนะครับ สวยมากกิ่ง ตัวนี้ขอ แปดพัน นะครับท่านใดสนใจทักทายมาใหญ่สวยไม่มีการตัดทดนะเป๊ะทุกอย่างนะครับนี่ดู อยู่ในกระถางนี่ ทรงสวยๆนี่น้องชายกำลังจัดแต่ง อ่ากิ่งตอนราชินีพันดอกสายคงประทานนะครับนี่นะครับก็ค่อยๆทำเนี่ย ที่ร้านบางโตจะไม่เข้าลวดนะครับก็ใช้วิธีขึงเชือกเอาเพราะว่าเข้าลวดแล้วต้นไม้มันเป็นรอยนะครับก็จะทำให้ ความสวยมันหายไปนะครับก็มีลวดก็จะไม่เข้าลวดนะครับนี่ ท่านใดสนใจหน้าวางสวยๆก็ทักมานี่ ต้นนี้ใครจะเอาอยู่ในกระถางแปดสิบเซนก้นลึกอันนี้ใหญ่นะครับก้นลึกนี่คือรากรากทิ้งดิ่งลงเยอะนะนี่อันนี้ขาย เจ็ดพัน นะครับสวยใหญ่นะครับพวกนี้จะใหญ่แต่มีต้นนี้ขอ ห้าพัน ต้นนี้เล็กลงมาหน่อย ครับขอ ห้าพัน นะครับ ใช้ได้แหละนะครับนี่ นี่ขอ แปดพัน นะครับใหญ่ๆสวยๆเลยพวกนี้จะรากลึกพวกนี้ต้นต้นแก่ นะครับนี่อายุเกินเกินสิบห้าปีเอาง่ายๆสิบสี่ สิบห้าปีประมาณนั้นอ่ะ เนี่ยเนี่ยขอ แปดพัน นะครับใหญ่มากใหญ่มากเต็มกระถางแล้วเนี่ยเนี่ยขอ แปดพัน ข้างหลังก็เหมือนกันนี่ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย เนี่ยใหญ่สวยนี่กระถางเมตรนี่ ไม้หน้าโหนกทรวดทรงใหญ่โตนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูวันนี้ถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับนี่ นี่ตัดใบหมดแล้วนะครับนี่เขาเรียกอะไรนะปลดปลดใบที่เหลืองๆออกแล้วนี่ นะครับนี่ อ่านะครับสวยไหม ได้ได้เลยนะครับก็เพชรอีสานนะครับนี่ดอกเริ่มมาแล้วดอกมาทุกกิ่งแล้วนะครับนี่ดอกเริ่มแทงแล้วนะครับพวกนี้จะทิ้งใบออกดอกไม้โบราณจะทิ้งใบออกดอกนี่ก็เหมือนกันนี่ก็เป็นเพชรอีสานอีกต้นหนึ่งนี่ก็ทิ้งใบออกดอกนะครับเป็นไม้โบราณไม้เก่าๆเนี่ยสวยๆนี่ดูรากอันนี้รากธรรมชาตินะไม้มีรากแก้วทั้งหมดไม้รากแก้วนะครับ ไม้รากธรรมชาติ ขาดของใครครบไหม
เลขเลขหนึ่งต้นนี่คือลูกค้าเปลี่ยน
เลขหนึ่งหนึ่งต้นคืออันไหน
ในชุดที่หนึ่ง ที่ที่อ่าที่ร้านไปเรียกไว้สี่ต้น
อ่า
แต่มันมีเลขหนึ่งอยู่หนึ่งต้น
อ๋อนั้นเอาออกแดงอุดมทรัพย์ใช่ไหมเอาออกเอาออก คือลูกค้าไม่เอา อ่ะมาดูถอนไม้ให้ใครบ้างนะครับของคุณอาร์ตของคุณอาร์ตนะครับ ของคุณอาร์ตเดี๋ยวหาก่อน อ่านี่ของคุณอาร์ตนะครับนี่นี่ต้นใหญ่มากต้นใหญ่มากบางโตบอกแล้วว่าไม้บางโตไม่ใช่ต้นเล็ก ถอนออกมาแล้วเป็นรุ่นเป็นล่ำเลยนะครับนี่ของคุณอาร์ตนะครับต้นที่แปด ต้นที่สิบเก้าต้นที่สามสิบหนึ่งนะครับของคุณอาร์ต ต้นที่สามสิบหนึ่งเออเดี๋ยวคุณอาร์ตจะบอกว่าเฮ้ยต้นนี้หรือเปล่านะครับต้นเดียวกันต้นเดียวกันแต่ว่าฝั่งนู้นรากมันไอ้มันมีกิ่งที่นั่นก็เห็นแล้วเนาะนี่ครับนี่ของคุณอาร์ตนะครับ ของคุณสมนึกนะครับสิบเอ็ดนิ้วต้นที่สิบห้าสิบหกนะครับ สิบเอ็ดนิ้วต้นที่สิบห้าสิบหกนี่อันนี้นะครับนี่ แล้วก็นี่ไม้ เอ่อชุดที่เอ่อชุดที่เท่าไหร่ อันนี้คือ เอ่อชุดที่หนึ่งนะครับชุดที่หนึ่งแต่ว่าเอ่อคุณสมนึกค่ะเอาเอาแดงอุดมทรัพย์ออกบางตัวก็ใส่ไม้สี ไม้สีไปให้เพิ่มไปให้เป็นสองต้นนะครับก็ใส่ไม้สีตัวหายากไปให้แหละนะครับนี่นะครับแล้วก็นี่ม่วงตัวนี้ที่ที่กิ่งเป็นเป็นกำแพงเศรษฐีอย่างนี้นะครับแล้วนี่ครับ แล้วก็มี โอ้ยบิ๊กมาอืม นี่ อ่าช็อกโกแลตชิพนะครับช็อกโกแลตชิพนะครับ ของชุดที่หนึ่งนะครับนี่ของคุณสมนึกนะครับ แล้วก็อันนี้ต้นหนึ่งนะครับอันนี้ต้นหนึ่งอันนี้เป็นเป็นไม้แฟนซีนะครับไม้แฟนซีที่ อ่ามีกิ่งแตกนี่เป็นกำแพงเศรษฐีอยู่สองกิ่งนะครับนี่ ของคุณสมนึกนะครับ ของคุณปุ๋ยนะครับของคุณปุ๋ย ต้นที่ยี่สิบหกนะครับของคุณปุ๋ยนี่ต้นที่ยี่สิบหก ปึ๊บต้องดูอ่านี่ของคุณปุ๋ยต้นที่ยี่สิบหกนะครับอ้วนๆสวยๆเลย นะครับนี่ของคุณปุ๋ยต้นที่ยี่สิบหกนะครับนี่ อ่าของใครต่อดูตามตามนี้เดี๋ยวหามันมองไม่เห็น ครับของคุณน้องเกรซนะครับต้นที่สามสิบสองส่งทั้งกระถางนะครับแล้วก็มีฮอร์โมนเร่งรากหนึ่งฮอร์โมนเร่งรากมีใช่ไหม ฮอร์โมนเร่งรากอยู่ที่บ้านแล้วนะครับนี่ของคุณเกรซนะครับนี่ นะครับต้นที่สามสิบสองแล้วก็ฮอร์โมนเร่งรากหนึ่งขวดนะครับก็เนี่ยอย่างเงี้ยส่งส่งทั้งกระถางนะครับส่งทั้งกระถางบางตัวก็ขอค่าส่ง ร้อยห้าสิบบาทนะครับก็ถ้ามันเหลือเดี๋ยวบางโตโอนคืนไม่ต้องกลัวหรอกถ้าไม่พอบางโตออกให้ นะครับคือส่งทั้งกระถางอะมันก็หนักแหละถ้ามันเหลือนะค่าส่งมันเคยเหลือไหมบิ๊กค่าส่งทั้งกระถางไม่เคยเหลือขาดไม่พอนะครับก็ถ้ามันเหลือบางโตโอนคืนนะครับบางโตไม่เก็บไว้หรอกค่าส่งนะครับไม่เอาไม่เอานะครับเก็บห้าบาทก็โอนคืนนะครับถ้ามันขาดก็เดี๋ยวบางโตก็ออกให้นะครับหัวใจหัวใจกันเลย นะครับแล้วก็ของคุณพี่สมร ของคุณพี่สมรนะครับ เดี๋ยวหาไม่เจอ เอ๊ะเอ๊ะคุณพี่สมร อ่าของคุณพี่สมรนะครับนี่ นะครับ ต้นที่ห้ายี่สี่ยี่ห้านะครับนี่ต้นที่ห้าอยู่ไหนนี่ต้นที่ห้าใหญ่เบ้อเริ่มเบ้อล่ำเลย นะครับยี่สี่ยี่ห้าเรียบร้อยโอ้ต้นใหญ่ๆไซส์สิบเอ็ดนิ้วใครจะเอาเพิ่มมีนะเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับเนี่ยมันถอนมาแล้วมันใหญ่ขนาดนี้มันมันขึ้นกระถางจานแล้วนะครับ ขึ้นกระถางจานแล้วนะครับนี่มันขึ้นกระถางจานแล้วนะครับเนี่ยใหญ่ๆสวยๆไม้แฟนซีสวยๆดอกตามนั้นเลยนะครับป้าติ๋ม ของป้าติ๋มนี่ป้าติ๋มนะครับเนี่ยนะครับอันนี้นะครับเนี่ยต้นเดียวต้นเดียวอ่าไม่เหมือนชาวบ้านเขาอันนี้อันนี้ไม่บอกไม่บอกนะครับอันนี้เป็นตัวเดี๋ยวจะบอกว่าทำไมหาให้แต่ป้าทำไมไม่หาให้ฉันบ้างเนี่ย มันพอดีมีแค่ต้นนี้แหละครับที่มันพอได้อยู่ครับก็ให้ป้าติ๋มแล้วกันป้าติ๋มก็สั่งมาก่อนก็มีลูกค้าท่านอื่นสั่งมาแหละแต่บางโตบอกเลยไม่มี ไม่มีเพราะอะไรดอกมันยังไม่บานบางโตไม่อยากลุ้น นะครับอ่าแล้วก็มี ไซส์กระถางหกนิ้ว ชุดที่เก้านะครับเนี่ยชุดที่เก้านะครับเนี่ยของป้าติ๋มนะ แล้วก็ของคุณสุนิสาชุดที่หกนี่ครับของคุณสุนิสาชุดที่หก นะครับของคุณสุนิสาก็พิเศษหน่อยพิเศษหน่อยนะครับ ก็มี มีอะไรนะยุยี่ไปแล้วก็มีอันนี้ไปนะครับนี่พิเศษหน่อยของคุณสุนิสาพิเศษหน่อยนะครับ อ่ะ ของแม่ต้อยนะครับนี่แม่ต้อย โอ้โห กระถางกระถางจานอายอ่ะเนี่ย นะครับเนี่ยดูดิ เดี๋ยวบังโตจะพาไปดูนะที่บังโตขายต้นละห้าร้อยเนี่ย เท่ากันเลยไหมเนี่ย นี่กระถางสิบหกด้วยนะเนี่ยกระถางสิบสี่เนี่ยเดี๋ยวพาไปดูเนี่ยเนี่ย เห็นป่ะแล้วดูเทียบกันนี้ เนี่ยมันไม้มันขึ้นกระถางสิบสี่แล้วนะครับบังโตขายออกไปเลยบังโตกระถางไม้กระถางจานมันมีเยอะไงบังโตก็ยังไม่ได้ลงขายนะครับเนี่ยบังโตขายต้นละสามร้อยบังโตถึงบอกว่ามันคุ้มมาก เดี๋ยวจะบอกว่าบังโตขี้โม้ขี้คุยเนี่ยบังโตถึงบอกเดี๋ยวรอดูตอนถอน เป็นไงอ่ะเนี่ยใหญ่จริง เนี่ยต้นละห้าร้อยอ่ะเนี่ยขายต้นละห้าร้อยได้เลยแต่ต้นละห้าร้อยกิ่งมันยาวไงอันนี้มันกิ่งสั้นนะครับกิ่งสั้นมันจะเป็นไม้แบบเพิ่งเสียบติดดอกแรกอย่างเงี้ย นะบังโตเนี่ยใหญ่ๆอย่างเงี้ยเนี่ยบังโตขายต้นละสามร้อยเองสามต้นเก้าร้อยค่าส่งร้อยเดียว ต้นเดียวก็สามร้อยของค่าส่งแปดสิบนะครับเนี่ยใหญ่สวยขนาดเนี้ย อ่าคุ้มบังโตบอกได้เลยคุ้มบังโตมาบังโตไม่เอาเปรียบลูกค้าหรอก นะครับแล้วก็เนี่ย ไซส์กระถางหกนิ้วเดี๋ยวบังโตพาไปดูนี่ <coughs> นี่ไซส์กระถางหกนิ้วยังมีนะ ยังมีชุดที่สี่ที่ห้าเนี่ยสวยๆเลยนี่ใครจะเอานี่ชุดที่สี่กับชุดที่ห้าสั่งสองชุดแถมหนึ่งต้นนะแล้วก็สามต้นห้าร้อยนี่ที่เป็นดอกตัวนี้ ที่หายที่เนี่ยเป็นลูกไม้ตัวนี้แล้วก็มีช็อกโกแลตชิพ แล้วก็มีแดงอุดมทรัพย์นี่สามต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบ แล้วก็เจ็ดต้นห้าร้อยนี่ชุดที่สี่ชุดที่ห้านี่ ชุดที่สี่กับชุดที่ห้านี่ใครจะเอาทักมาเลยนะแล้วก็นี่สองชุดใครรับสองชุดก็แถมหนึ่งต้นนะครับแล้วก็ชุดที่เจ็ดนะครับเดี๋ยวบางตัวดูนี่ก่อน นะครับชุดที่เจ็ด ชุดที่เจ็ดเนี่ยลูกค้าสั่งแล้วเอ้ยลูกค้ายังไม่ได้สั่งนะนี่ใครใครชอบเนี่ยมีสีนี้ด้วย ขาวใช่ไหมขาวเออเออ อ๋ออันนี้เป็นเป็นเป็นขาวขาวหรือเหลืองทั้งอย่างนะครับนี่นะครับเนี่ยหรือไม่ก็อาจจะเป็นคาราเมลนะครับ อ่าชุดที่เจ็ดนะครับชุดที่เจ็ด นะครับชุดที่เจ็ดชุดที่แปดนะครับนี่ชุดที่เจ็ดชุดที่แปดยังอยู่นี่ก็เป็นคาราเมล นะครับชุดที่เจ็ดชุดที่แปดนะครับแล้วก็ชุดที่สิบยังอยู่นะครับเนี่ย ชุดที่สิบยังอยู่นะครับสวยๆใหญ่ๆอ้วนๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีตอสูง นี่สามต้นห้าร้อยค่าส่งหกสิบเนี่ย นะครับใครชอบตอสูงก็ทักมานะครับเนี่ย นะครับสนใจทักมาได้เลยนะครับตอสูงมีแค่สามต้นนี้นะไม่มีแล้วนะครับแล้วก็อ๋อไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วเนี่ยไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้ว ไซส์กระถางสิบเอ็ดนิ้วมีต้นที่ยังอยู่นะครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนะครับเนี่ย เนี่ย ยี่สิบสองนี่ตัวอะไรเจ็ดสีเจ็ดศอกนะเนี่ยดอกมันยังไม่บาน ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบเอ็ดนี่นี่นี่โอ้โหสวยมากเลยเนี่ยใครไม่เอานี่มีสีเดียวนะใครไม่เอานี่เสียดายเลยนะนี่แดงดำตัวนี้เป๊ะมากเนี่ย ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามนี่ยี่สิบสามเป็น ตอตอยักษ์ ตอยักษ์เป็นระฆังทองนะครับเป็นตอยักษ์อย่างนี้ ตอยักษ์อ่ะตอเพชรหน้าวังนี่จะโตใหญ่ใหญ่โตมโหฬารนะครับนี่ยี่สิบสาม แล้วก็ยี่สิบเจ็ดนี่ยี่สิบเจ็ดเป็นระฆังทองนะครับยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบแปดนี่ยี่สิบแปดสวย ไม้สวยๆนี่ดอกตัวเนี้ยที่กลีบดอกเป็นกำมะหยี่เนี่ยจะดอกซ้อนนี่แล้วมีระฆังทองนี่มีตัวนี้สวยมากสวยมากไม่ได้ขี้เลยเลยแหละเนี่ยเสียบเยอะด้วย นะครับนี่ นะครับสวยๆนี่โขดใหญ่ โขดใหญ่ๆทุกต้นโขดเต็มๆนะถอนออกมาแล้วใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบเก้าสามสิบเนี่ยยี่สิบเก้าสามสิบนี่ สามสิบนี่เป็นดอกสีขาวนะ อ๋อเอ๊ะไม่มีใครเอาเหรอดอกขาวจริงๆดอกขาวนี่ลูกค้าจะแย่งกันนะ มีดอกขาวดอกขาวไปแล้วต้นนึงนะมีต้นนึงนะนี่สามสิบ นะครับแล้วก็ สามสามสามสี่สามห้านี่สามสี่นี่นี่สวยมากนะครับนี่สามสี่สามห้านี่ ตัวนี้สวยนะครับนี่สามสามนี่ ม่วงดำแล้วก็ห่อซับตัวนี้นะครับสวยมากสวยมากนะครับอ่ะอันนี้ยังอยู่นะท่านใดสนใจทักมาได้เลยต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบ นะครับสามต้นเก้าร้อยค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับอ่า ท่านใดสนใจทักมาทักมาสวยๆเลย มาสวยๆเลยนะครับแล้วก็มี อ่ามีต้นที่สองนี่ของของอันของอันที่ลงวันแรกๆนะ วันแรกๆก็มีอยู่เพียบเลยนะครับมีมีอยู่มีอยู่นี่ ของที่ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับนี่อ่ะพามาดู ยี่สิบเอ็ดตุลาก็มีอยู่อีกกี่ต้นเนี่ย นะครับมีต้นที่สองนี่ โอ้ยต้นนี้สวยนี่เนี่ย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 นี่นี่นี่ที่ไม่ใช่ระฆังทองที่เป็นอะไรนะเหลืองเหลืองมงคลเนี่ยที่มันมีชมพูข้างในเนี่ยเนี่ย ต้นที่สอง ต้นที่หกต้นที่เจ็ดโอ้ยสวยอ่ะใหญ่โอ้นี่ใหญ่ๆนั่นเลย เออทำไมไม้ต้นใหญ่ๆไม่ค่อยมีลูกค้ารับลูกค้ารับแต่ไม้ต้นรองอันนั้นนี่ถ้าลูกค้าเห็นตอนแรกมันใหญ่มากนะแต่ไอ้ตรงเนี้ยที่ยังอยู่นี่ใหญ่กว่านะ ใหญ่กว่านะ ก็ เพราะอะไรเพราะดอกเหรอมึงแต่ว่าไม่ใช่บางทีลูกค้ามองอะไรแบบ มันไม่เหมือนกับเห็นด้วยตาในกล้องมันไม่เห็นนี่นี่ดูดิชมพูห่อซับต้นนี้สวยมากเนี่ยต้นที่สิบสองเนี่ย ใหญ่ เนี่ยที่ยังอยู่นี่คือเนี่ยมีต้นที่สองนี่เล็กกว่าเขาเพื่อนนอกนั้นนี่โอ้โหล้นกระถางทั้งนั้นเลยนะครับสอง หกเจ็ดเก้าสิบนะครับสองหกเจ็ดเก้าสิบสิบสองสิบสี่แล้วก็สิบแปดยี่สิบนี่ดูสิบแปดดีนี่ใหญ่ล้นกระถางเนี่ย เป็นแดงเนี่ย อันนี้มันเป็นทรัพย์เศรษฐีเนี่ยเนี่ยเป็นแดงทรัพย์เศรษฐีเนี่ยต้นที่สิบแปดเนี่ย แล้วก็ต้นที่ยี่สิบเนี่ยดูดิ โหดนี่ต้นสูงด้วยสูงใหญ่เนี่ยอันนี้มีสามกิ่งสามสีนะนี่กิ่งหนึ่งสีหนึ่ง กิ่งสองก็อีกสีหนึ่งกิ่งสามก็อีกสีหนึ่งอีกสามกิ่งสามสีนะ เนี่ยต้นที่สิบแปดยี่สิบนี่โคตรจะใหญ่เลยนะครับเนี่ยสิบสองเนี่ย สิบสองสิบสี่เนี่ย ไม่ใช่เว้ยอ่าสิบสองสิบสองแล้วก็อะไรเนี่ยสิบ สิบเอ็ดของคุณ ต้นที่อะไรอ๋อสิบสี่เนี่ยสิบสี่ นะครับเนี่ยใหญ่มาก สิบสี่แล้วนี่อะไร สิบนะครับสิบอ๋อยังอยู่แล้วก็เก้านะ เนี่ยดูดิ ใหญ่มากๆอ่ะใหญ่มากๆเนี่ยต้นเก้าใหญ่ ไอ้ต้นอยู่นี่เป็นต้นที่ใหญ่หมดเลยนะหกเจ็ดนี่ใหญ่มากนะครับมีสองนี่เล็กกว่าเขาเพื่อนเล็กก็คือเท่าๆข้างนอกแหละที่ลงที่ที่ถอนเมื่อกี้ เนี่ยสองหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสิบสี่สิบแปดยี่สิบนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะครับ สามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดสิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดนะครับอ่ะมา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะมาสามเก้ายี่สิบเจ็ด อ่ะขอยี่สิบห้าขอสองพันห้าหมดนี่ส่งฟรีด้วยอ่าใครจะเอา เนี่ยเก้าต้นนี้ขอสองพันห้านะใหญ่โคตรๆเลยนะใหญ่กว่าพวกนั้นแน่ๆเพราะอยู่แต่ต้นใหญ่ๆเนี่ยต้นกลางๆต้นเล็กๆดันดันลูกค้าเอาไปหมดเออแปลกไอ้ต้นใหญ่ๆอยู่เว้ยมีต้นที่สองเนี่ยเล็กกว่าเขา แต่เล็กกว่าเขานี่เท่ากับพวกนั้นนะ เออเนี่ย เก้าต้นเนี่ยขอสองพันห้าลดไปสองร้อย สองพันเจ็ดเหลือสองพันห้า ส่งฟรีด้วยค่าส่งเนี่ยห้าหกร้อยหกเจ็ดร้อยเนี่ยประมาณเลยนะครับเนี่ยนะครับใครจะรับทักมา ทักมานะครับ ก็เนี่ยที่ลงขายก็มีแค่นี้ที่ที่ลงขายที่ก็ยังอยู่มีแค่นี้เนี่ยนะครับอันนี้ยังไม่ได้ลงขายนะ นี่ใครจะเอาเจ็ดต้นห้าร้อย มีรอบนี้มีโทนชมพู เหลืองแดงนะครับชมพูเหลืองแดงนะครับ ก็ใครจะเอาเจ็ดต้นห้าร้อยค่าสีค่าแบบค่าลายค่าดอกนะครับก็ทักมาได้เลยเจ็ดต้นห้าร้อยเป็นชมพูเหลืองแดงนะ นะครับก็ก็ทักมาได้เลยทักมาได้เลยนะครับนอกเหนือจากตรงนั้นถ้าใครบอกว่าตรงนั้นยังไม่ถูกใจเนี่ย ตรงนี้ก็มีนะครับยังไม่ได้ลงขายเป็นลายลายกิจจลักษณะอะไรนะครับจะเอาแบบอ้าวเอาเหลืองอย่างนี้เอาเหลืองสักสี่ต้นชมพูสักสามต้นอ่ะมี เอาแดงสักสี่ต้นชมพูสองต้นเอาเหลืองสองต้นเนี่ยมีนะครับบอกมาอย่างนี้เลยก็ได้เดี๋ยวมึงโตจัดให้โทนนี้ได้หมด ชมพูเหลืองแดงมีม่วงดำมีม่วงดำมีแต่น้อยนี่ดอกยังไม่บานอยู่ม่วงดำนี่ม่วงดำมี ไอ้แดงดำแดงอะไรมีอยู่แล้วนะครับนี่นะครับม่วงดำมีเหลืองระฆังทองเหลืองอะไรมีอยู่แล้วลูกไม้มีลูกลูกไม้นี่จะพยายามใส่ไปให้ทุกเจ้านะมีมั่งไม่มีมั่งก็ใส่อย่าว่ากันนะก็คือถ้ามีก็ใส่ไม่มีก็อย่าว่ากันนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยมีหรอกลูกไม้ เออมันเนี่ยเนี่ยมีลูกไม้ต้นนึงเนี่ยไม่กล้าใส่ให้ใครกลัวจะหาว่าเอาไม้ฮอลแลนด์ไปให้แต่ไม่ใช่นะ เนี่ย นี่เป็นลูกไม้นะนี่ บังโตก็งงมันมาได้ยังไงแต่มันก็สวยดีอ่ะมันเหมือนฮอลแลนด์เลยแต่มันไม่ใช่กลีบดอกไม่ใช่นะครับ เนี่ย เนี่ยใครจะเอาเจ็ดต้นห้าร้อยค่าส่งแปดสิบ สิบห้าต้นสิบห้าต้นพัน ค่าส่งร้อยห้าสิบนี่สวยๆเลยเหมือนกับข้างในแหละใครจะเอาก็สองชุดแถมต้นหนึ่งค่าส่งร้อยห้าสิบค่าส่งไม่ต้องกลัวนะครับว่าค่าส่งบางโตเก็บแพงไม่ใช่ค่าส่งชุดหนึ่งเนี่ยร้อยยี่สิบห้าบาทบางโตต้องออกให้ตอนนั้นเก็บหกสิบไม่ไหวค่าส่งเป็นร้อยเลยแบกแบกต้นทุนไม่ไหว นะครับแพงมาก ตอนนี้ไม้มันใหญ่ไงไม้มันเต็มกระถางแล้วไม้มันไม้มันผ่านฝนมาไม้มันเบ่งตัวเต็มที่ดูดิ ดูแต่ละต้นนี่กระถางหกนิ้วเนี่ย มันใหญ่กว่าหกนิ้วแต่เกี้ยเห็นถอนไม้ไซส์หกนิ้วไหมล่ะมันเป็นหกนิ้วที่ไหนมันเป็นแปดนิ้วหมดแล้วนะครับมันใหญ่ มันใหญ่เลยอ่ะมันใหญ่เลยเพราะนั้นไม่ไหวนะครับแบกค่าส่งไม่ไหว ร้อยยี่สิบห้าร้อยสามสิบบางโตเก็บหกสิบโอ้กำไรไม่เหลือเลยนะครับเพราะนั้นก็ขอบางโตเหอะนะครับบางโตไม่ได้ขายแพงค่าส่งมันแพงนะครับก็ใครรับสองชุดก็เก็บค่าส่งร้อยห้าสิบแต่บางโตก็แถมให้ต้นนึง นะครับสวยๆใหญ่ๆเลยนะครับแล้วใครจะรับไม้กระถางปี๊บเนี่ยสามต้น สามต้นอะไรนะสามต้นพันเนี่ย สามต้นพันไม่มีใครเอาจริงเหรอสามต้นพันนี่มันใหญ่โคตรๆตะกี้เห็น เห็นที่ถอนให้คุณพี่สมนึกไหมน่ะใหญ่ไหมอ่ะเนี่ยสามต้นพัน อ่าสามต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งใหญ่โตโมระทึกอย่างนั้นอ่ะนั่นอ่ะใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ เออบางโตก็บางทีก็ไม่อยากจะบอกบ่อยๆหรอกเพราะว่ามันก็เหมือนกับว่าโอ้ยซ้ำซากเออว่ามันใหญ่จริงบางโตก็บอกใหญ่จริงลูกค้ากลัวอยู่เรื่องเดียวมันจะใหญ่จริงเหรอสามต้นพัน นี่ต้นนี้สวยมากอันนี้เป็นทรัพย์เศรษฐี นี่ นี่ยืนทรงนี่ทรัพย์เศรษฐีนะ ฝนตกเมื่อคืนตกหนักดอกเซียวหมดเลยนี่ ตัวนี้เดี๋ยวบางโตดมก่อน ไม่ไอ้พวกดอกแบบนี้บางโตต้องดมบางโตก็อยากจะรู้ อ่าอันนี้ดอกหอม อ่าอันนี้ตัวดอกหอมนี่มีสองกิ่ง ไม่รู้มีกี่กิ่งนี่มีสองกิ่งนะอันนี้ตัวดอกหอมนะอันนี้เป็นสีขาว ดมก็กลัวแมลงแต่ไม่กลัวมีสารเคมีเพราะมันไม่มีไม่ได้ใช้ กลัวผึ้งกลัวอะไรมันไปอยู่ในนี้นะที่ดมต้องระวังระวังเนี่ย อ่าอันนี้ตัวดอกหอมดมสามทีแล้วใช้ได้ เนี่ยไม้ไม้ตัวดอกหอมหรืออะไรที่บางโตเห็นเนี่ยคือบางโตดูสีมาแล้วเออใช่บางโตต้องดมอีกเพราะว่าบางทีมันไม่หอมบางกิ่งมันไปอยู่กับต้นนี้มันไม่หอมมันก็ไม่หอมนะบางทีเหมือนกันทุกอย่างเลยแต่ดอกเสร็จไม่หอมบางทีบางโตก็ พอส่งให้ลูกค้าไปลูกค้าก็จะบอกว่าเฮ้ยบางโตมันตัวดอกหอมไม่ใช่เหรอก็ใช่ไงแต่บางทีไม่หอม อ่าบางทีมันก็ไม่หอมไม่รู้เป็นไรบางทีเนี่ยบางโตถึงต้องดมก่อนบางโตถึงต้องดมก่อนว่าเออต้นนี้หอมนะเนี่ย ตัวนี้ขายห้าร้อยนี่ตัวนี้ขายห้าร้อยของค่าส่งก็ แปดสิบบาท ค่าส่งเป็นร้อยอ่ะค่าส่งร้อยกว่าบาทต้นมันใหญ่อยู่ในกระถางเนี่ยทรงสูงอย่างเงี้ย หรือไม่ก็ใครจะส่งให้ส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบ ใครจะส่งทั้งกระถางก็ขอค่าส่งร้อยห้าสิบนะตัวต้นก็ขอห้าร้อยค่าส่งแปดสิบถอนส่งส่งแปดสิบ นะนี่นี่ก็สวยใหญ่อันนี้เป็นใบด่างหินอ่อนเนี่ยใบด่างหินอ่อนมันเสถียรอย่างเงี้ย มันจะไงก็แล้วแต่มันก็ยังสวยของมันอย่างเงี้ยถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นมันจะเขียว เออ นี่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 อันนี้อันนี้ไม่ใช่ระฆังทองนะอันนี้คือเหลืองมหาโชคมหาลาภอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออเหลืองมหาโชคเหลืองอุดมโชคอะไรเหลือง ไอเหลืองอะไรนะไอไอเหลืองมหามงคลเหลืองมงคลอะไรเนี่ยหรือเหลืองมหาโชคอะไรเนี่ยมันโตจำชื่อไม่ค่อยได้ ไม่ใช่ไม่ใช่ระฆังทองเพราะมันมีขอบชมพูถ้าระฆังทองจะไม่มีขอบชมพู นะนี่เหมือนกันเนี่ยใครจะเอาเนี่ย นี่ ทริปเปิ้ลแล้วก็ม่วงดำเนี่ยแล้วก็มีอีกสีหนึ่งอะไรไม่รู้เนี่ยโขดใหญ่ๆเนี่ยเอามาโชว์หน้าร้านเลยเนี่ยใส่กระถางแบบนี้สวยมาก เนี่ยเนี่ยต้นละสามร้อยค่าส่งแปดสิบโอ้ยใหญ่โคตรเนี่ยนี่แดงเป็นกระจับกระจับอย่างเงี้ย คล้ายๆม่วงดำนะไอ้คล้ายๆแดงดำนะแต่มีแค่สองชั้นนะอันนี้เป็นกระจับมีสีเดียวอันนี้ก็เป็นลูกไม้อีกตัวหนึ่งนะครับนี่กลีบดอกสั้นเห็นไหม นี่เป็นกระจับ นะครับเนี่ยก็ไม่ได้ขายลงขายรายต้นหรอกก็เอามาตั้งหน้าร้านมันสวยดี นะครับเนี่ยต้นดำดำด้วยนะนี่ก็สามร้อย นี่ต้นนี้สวยไหมนี่นี่ดอกสวยอันเนี้ยอันนี้เป็นดอกสมัยเก่าละนะครับอันนี้ก็คือไม่ได้ลงขายในเน็ตเอามาโชว์หน้าร้านก่อน นี่สวยไหม นี่สวยมากสวยมากนะครับนี่เห็นไหม นี่ก็มีห้ากิ่งเหมือนกันเนี่ย อันนี้ใครจะเอาก็สามร้อยสามร้อยค่าส่งก็แปดสิบบาทตามฟอร์ม นะครับนี่ใครจะเอาโป้ยเซียนก็เนี่ยห้าต้นห้าร้อย ห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยถอนต้นเออไปทั้งกระถางเนี่ยห้าต้นห้าร้อย ขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส ก็ร้อยหนึ่งไปทั้งกระถางนะครับเนี่ยแล้วก็มีอันนี้นี่อันนี้ต้นใหญ่ๆเลยอันนี้สามร้อยขอสามร้อยนี่ ดอกชมพูสวยมาก นี่ขอสามร้อย <coughs> ขอค่าส่งทั้งกระถางก็ ร้อยหนึ่งนะครับขอค่าส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่งไปทั้งกระถางนะไปทั้งกระถางดำนะไม่ใช่กระถางขาวนะกระถางขาวนี่ใบละยี่สิบห้าบาท นะครับไปบางตัวต้องซ้อนสองไว้เพราะว่าดอกกำลังมามันร้อนจัดดอกมันร่วงนะครับนี่ นะครับนี่นะครับนี่ต้นละสามร้อยขอค่าส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่ง นะครับนี่สวยๆดูดิ ต้นละสามร้อยค่าส่งทั้งกระถางร้อยหนึ่งขยาวมาสวยๆเลยกระถางแปดนิ้วก็ ห้าต้นห้าร้อยขอค่าส่งทั้งกระถางก็ร้อยหนึ่งนะครับถอนอ่าไม่ถอนต้นส่งนะอันนี้อ่าสวยๆเลยไม้ใหญ่บางตัวก็มีอยู่ตรงนู้นอ่าไม้ใหญ่เดี๋ยวค่อยลงแล้วกันนะครับไม้ใหญ่ใครจะเอาก็ทักทายมาดูคลิป เมื่อวันศุกร์เมื่อวันศุกร์วันพฤหัสศุกร์อ่ะ อ่าจะมีไม้ใหญ่ลงนะครับสวย นะครับแล้วก็มี อะไรนะโป้ยเซียนที่เป็นที่เป็นลำเดี่ยวนี่เป็นลำเดี่ยวหกต้นห้าร้อยนี่ หกต้นห้าร้อยขอค่าส่งหกสิบ อี เอ็ม เอส ถอนส่งนะ ถอนส่งเนี่ยเดี๋ยวจะห่อไปนี่ลำเดี่ยวอย่างนี้โอ้ยมันห่างฝนแล้วดอกมาแล้วนะครับ บังโตกล้าการันตีดอกแม่งทยอยมาแล้วนี่ดู มาแล้วบังโตแบบเครียดอยู่หลายเดือนเลยนะคือพอโดนฝนมากๆแล้วมันจะแย่ไง นี่มาแล้วเนี่ยดูดิใหญ่พุ่มใหญ่ขนาดนี้เนี่ยดอกทยอยมาแล้วนะครับนี่แต่ใครจะเอาลำเดี่ยวอย่างนี้บังโตก็ยังขายอยู่นะลำเดี่ยวอย่างเงี้ย นะครับลำเดี่ยวอย่างนี้ขายหกต้นห้าร้อยขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส เท่าไหร่หกสิบบาทพอขอค่าส่ง อี เอ็ม เอส หกสิบบาทถอนต้นส่งนะห่อไปห่อไปนะครับท่านใดสนใจทักทายมานะครับนี่ นี่ก็ยังอยู่นะนี่ใบอะไรนะกิ่งตอนราชินีพันดอกสายคงประธานก็สี่สี่ต้นสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งอันนี้ก็ยังอยู่นะไม้เหมา ไม้เหมานี่มันแค่มันไม่ติดดอกเท่านั้นนะ แต่บางโตบอกเลยมันใหญ่มากๆเอาไปนี่ถอนออกมานี่ไปใส่กระถางจานสิบสี่ได้เลย ใหญ่มากแล้วก็ทุกต้นนี้ก็เป็นไม้แฟนซีแต่เป็นไม้ไม่ติดดอกบางโตขายเหมาเหมาถูกๆเนี้ยนะครับลูกค้าที่แบบเออไม่มีดอกก็ได้แต่ขอแบบถูกไว้ก่อนแล้วก็สวยจริงไม้บางโตเลี้ยงอะสวยจริงนะครับสวยจริงไม่พอแม่งสมบูรณ์จริงนะครับไม่ใช่จะตายไม่ใช่ไปถึงนี่โอ้โหลูกค้าเอาไปวางไว้เฉยๆเป็นเดือนยังไม่ยังไม่เป็นไรเลยไม่เหี่ยวเลยอย่าเอาไปตากแดดแล้วกันอย่าเอาไปตากฝนตากแดดวางไว้ในเชิงชายบ้านเนี่ยให้ลมมันพัดผ่านเนี่ย ไม่มีไม่มีห่อไม่มีเหี่ยวอ่ะนะเนี่ยชุดละพันเนี่ยค่าส่งชุดละร้อยเนี่ยสวยๆเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยมีใบด่างมีอะไรด้วยเนี่ยมีสามชุดเนี่ยเหลืออยู่สามชุดเนี่ยใครรับทั้งหมดก็ส่งฟรีชุดละพันขอค่าส่งชุดละร้อยใครรับทั้งหมดบางโตส่งฟรีเลยนะครับแล้วก็มีอันเนี้ยไม้ที่บางโตถอนไว้เนี่ยสิบสี่ต้น ขอสองพันห้า นะครับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าคงจะเริ่มปลูกแล้วแหละขึ้นกระถางสองปีทั้งหมดนะครับเนี่ย เนี่ยดูดิถอนไว้เนี่ยดอกยังออกเลยนะครับอันนี้พูดจริงๆนี่ไม่ได้ไม่ได้โม้เลยเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนนะครับนี่ เนี่ยดูดิเนี่ยใบเบยไม่มีเหี่ยวนะครับเนี่ยรากเขียวสวยนะครับเนี่ย เนี่ยถอนมาสองอาทิตย์แล้วเนี่ย ดูดิ นะครับสวยอยู่เลยนะครับเนี่ยใครจะเอาหมดเนี่ยสิบสี่ต้นเนี่ยขายสองพันห้าดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับเนี่ยยังไม่มีใครรับนะใครจะเอาเนี่ยขอสองพันห้าส่งฟรี เดี๋ยวก็ทยอยขึ้นกระถางสองปี๊บในกระถางเริ่มว่างเดี๋ยวบางตัวจะเอาพวกนี้ไปขึ้นก่อนนะครับเดี๋ยวพอออกดอกบางตัวก็ขายต้นละพันละพันละพันนะฮะตามภาษานั่นแหละเพราะว่าไม้มันไซส์นั้นนะครับแต่เนี่ยบางตัวขายถูกๆใครอยากเอาไปทำก็เอาไปทำ นะครับบางตัวแบบเอออะไรที่ขายถูกได้ก็ขายถูกนี่ บางค้าสายพระครูดำรินะครับเดี๋ยวรอดูดอกดอกมาทุกกิ่งเห็นไหมลูกค้าเห็นไหมนี่ ดอกมาทุกกิ่ง นะครับดอกมาทุกกิ่งเนี่ยไม้โบราณจะทิ้งใบออกดอกนี้แหละเนี่ยดอกมาทุกกิ่งเลย นะครับถ้าไม่มีฝนถ้าแดดจ้าๆจัดๆโอ้โหไม่เกินอาทิตย์เนี่ยเนี่ยนี่ก็เหมือนกันนี่ดอกมาทุกกิ่ง นะครับอันนี้เพชรอีสาน ไม่ไม่ใช่เพชรอีสานเพชรพันล้านนะครับเนี่ยอันนี้เพชรพันล้านแหม่ จะเรียกผิดตลอดเลยอันนี้โอวัลติน <laughs> โอวัลตินอันนี้ชื่อโอวัลตินนะครับก็จะอยู่ที่ร้านตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง ก็คือจะไม่ไปไหนนะครับก็คอยดูแลนะครับเห็นอย่างนี้อย่างนี้ตอนกลางคืนเอาเรื่องนะครับใครเข้ามานี่ไม่โทรบอกไม่อะไรเดินเข้ามาดุ่มๆนี่ ไม่เห่าอย่างเดียวนะวิ่งเข้าหาด้วยนะครับเพราะว่าถือว่าบุกรุกมีอยู่สามสี่ตัวนะครับมีตัวดำด้วยนะครับถ้าลูกค้าจะมาดึกๆมากลางคืน โทรเรียกก่อนนะครับหรือไม่จำเป็นก็ไม่ต้องมานะครับเข้าต้องระวังนะเพราะว่า เขาไม่ได้เห่าอย่างเดียวนะอันนี้คือเห่าและกัดนะครับว่ากันไม่ได้นะด่ากันไม่ได้นะเพราะว่าเข้ามาบุกรุกในสถานที่ที่มันเป็นส่วนบุคคล นะครับบางคนเข้ามาไม่รู้อีหน่อยเหน่แล้วบอกโอ้ยบังโตเลี้ยงหมาได้ไงเป็นอิสลามนี่ไงบังโตไว้เฝ้า ไว้เฝ้า ไว้เฝ้าร้านนะครับเนี่ย คือเลี้ยงไว้ปกป้องทรัพย์สินอะไรไม่ผิดไม่ผิดนะครับไม่ผิดหลักศาสนานะครับเพราะว่าเราเอาเลี้ยงไว้ปกป้องทรัพย์สินนะครับเนี่ยนะครับไม่ได้เลี้ยงไว้เพื่อเพื่อแบบ ไว้เลี้ยงไว้กอดนอนอะไรไม่ใช่นะครับเราเลี้ยงไว้ปกป้องทรัพย์สินคือศาสนาอนุโลมนะครับให้เลี้ยงไว้ปกป้องทรัพย์สินได้นะครับเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะกินข้าววันละสองมื้อนะครับเนี่ย เนี่ยดูแลทรัพย์สินเรานะครับก็มีตัวขาวอีกสองตัวนมข้นกับนมสดอันนี้ชื่อโอวัลตินแล้วก็มีตัวดำ ครับอีกตัวหนึ่งนะครับก็ตอนกลางวันก็จะไปแอบนอนตรงไหนก็ไม่รู้ตอนกลางคืนก็จะมาทำงานนะครับก็พอหลังจากสามทุ่มไปแล้วก็อยู่ในร้านนี่แหละใครเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าก็เห่าและกัดนะบางตัวบอกเลยเห่าและกัดนะครับเพราะนั้นจะเข้ามาก็โทรบอกกันก่อนหรือไม่จำเป็นก็เลยสามทุ่มไปแล้วก็ไม่ต้องเข้ามาหรอกไม่รู้จะมาทำอะไรแล้วดึกแล้วนะครับก็ ก็เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาแล้วนะครับเพราะนั้นก็ บอกบอกฝากบอกไว้เผื่อใครจะมาใครจะมีธุระป่าปังอะไรก็โทรคุยกันแล้วกันจะมาที่ร้านก็ตอนดึกๆก็ต้องระวังนะครับเพราะตัวนี้เขาพวกนี้เขาแบบทำหน้าที่ของเขาเขาทำหน้าที่ของเขาเต็มที่ ทำหน้าที่จ้างจ้างร้อยหนึ่งทำหน้าที่พันอ่ะพวกนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ